ก็คือทุกคนก็จะบอกว่าอ๋อท้องผูก อืมเอายาแก้ท้องผูกไปกินเออรักษาตามอาการดูอาการไปก่อนโดยที่ไม่ได้คำตรวจล้วงตรวจจากทวารหนักและอัลตราซาวด์อันเนี้ยก็จะเป็นโอกาสที่จะทำให้การวินิจฉัยได้เจอโรคเนี่ยได้ช้าแล้วพอพอเจอช้าระยะเวลาก็จะเนิ่นนานไปมันก็
อืม ใหญ่มาแล้วทีนี้
มันใหญ่มันจะค่อยๆใหญ่ใหญ่ขึ้น
ใหญ่มาแล้ว
แล้วก็จะทำมาด้วยอ๋อหมอเลี้ยงไข้อันนี้ไม่ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นเนาะอันนี้ฝากไว้นะคะถ้าบ้านไหนเป็นตัวผู้ไม่ได้ทำหมันใช่ไหมไม่ได้ทำหมันแล้วมีอาการท้องผูกเนาะอย่าลืมนะคะหนึ่งสิ่งที่ควรจะต้องแบบเหมือนให้เราติดไว้นิดนึงก็คือเฮ้ยนอกจากท้องผูกแล้วอะหมาฉันเป็นต่อมลูกหมากโตหรือเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากหรือเปล่า
ใช่ยิ่งถ้าแบบเฮ้ยเป็นบ่อยๆแล้วเดือนละครั้งเฮ้ยเดือนหนึ่งเป็นสิบรอบเลยไม่หายสักที
นะ อ่า โหยิ่ง ยิ่งท้องผูกบ่อยเนี่ย
บางทีเป็นมาสามเดือนหกเดือนแล้วเนี่ยสงสัยตรงนี้ก่อนเลย
อ่ะยิ่งท้องผูกเรื้อรังเนี่ยยิ่งต้องสงสัยนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าไปตรวจที่ไหนไม่รู้มาหาหมอภูค่ะ <laughs> ทุกมะเร็งทุกเนื้องอกหมอภูจัดการได้หมดตรวจวินิจฉัยได้หมดนะถ้าถ้าใครไม่รู้หรืออะไรยังไงนะหรือว่าอยู่ที่ไหนบ้านไกลนะไม่เป็นไร inbox มาโทรโทร inbox มาคุยกันหรือโทรมาสอบถามได้นะคะก็มาหาหมอภูหมอภูจะช่วยในการวินิจฉัยนะคะอย่าลืมนะท้องผูกเรื้อรังนะนึกถึงมะเร็งต่อมลูกหมากไปด้วยนะอ่ะเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะมักจะเป็นในตัวผู้ที่ไม่ได้ทำหมันถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นการทำหมันในตัวผู้ก็จะลดโอกาสเกิดใช่ไหม
จริงๆนะว่าถ้าไม่อยากให้มีลูกนะทำหมันเลยถ้าอยากให้มีก่อนเจ็ดปี
อ่ะ อ่าอ่า อืม
หมอคัดที่เจ็ดปีแล้วกันเนาะว่าอ่ะถ้าหลังเจ็ดปีจริงๆแล้วไม่ควรมีลูกก็แหละอืมเพราะว่าโหบางทีคลอดไม่ได้ต้องผ่าคลอดเนี่ยโหหมอผ่าคลอดสิบขวบ
อืม อืม อ่า
สิบสิบแบบสิบกว่าขวบเนี่ยโหความเสี่ยงเนาะ
อ่า อ่า
ความเสี่ยงของตัวแม่ความเสี่ยงต่อตัวลูกยิ่งสูง
อ่า อืม
เพราะงั้นเจ็ดปีปุ๊บถ้ายังไม่ทำทำเลย
อืมเพราะฉะนั้นคุณหมอก็แนะนำว่าเนาะถ้าไม่ได้อยากให้มีลูกเนาะการทำหมันมันก็ยังคงเป็นวิธีนอกจากคุมกำเนิดแล้วก็ยังเป็นวิธีในการลดปัจจัยความเสี่ยงด้วยตัวเมียมะเร็งเต้านมตัวผู้มะเร็งต่อมลูกหมากแล้วก็มะเร็งอวัยวะสืบพันธุ์ด้วยเนาะเพราะฉะนั้นไม่ได้อยากให้มีลูกทำหมันดีที่สุดนะคะทุกคนเนาะโอเคมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยเวลาเป็นแล้วโอกาสการตายสูงไหม
โหถ้าเป็นจริงๆเนาะรักษายากพอรักษายากเนี่ยรักษาไม่ได้เนี่ยโอกาสชีวิตมันก็จะสูง
อืม รักษายากและผ่าตัดยากด้วยนะมะเร็งต่อมลูกหมากค่ะ
นะฮะ ยากยากเพราะว่า
คือมะเร็งต่อมลูกหมากอ่ะใช่ว่าจะผ่าตัดได้ที่คลินิกหรือโรงพยาบาลทั่วไปนะครับ
มันจะสำเร็จ มันอยู่ในเชิงกรานที่มันเป็นกระดูกเนาะมันไม่ใช่ช่องท้องถ้าช่องท้องเนี่ย
ใช่มันอยู่ในอุ้งเชิงกราน ใช่ ใช่
อ่ะเราเปิดออกมาเราทำหัตถการง่ายพอเชิงกรานปุ๊บเนี่ย
ทุกอย่างมันจะยากไปหมดอืม
หมอผ่าตัดหนักใจหมอดมยาหนักใจทุกคนก็จะความเสี่ยงทุกคนจะแจ้งหมดว่าเยอะ
ใช่ อืม
เนาะ
และจะต้องผ่าตัดในโรงพยาบาลที่มีความชำนาญการและเชี่ยวชาญในการผ่าตัดด้วยนะ คลินิกอะไรต่างๆอาจจะผ่าไม่ได้นะคะ มะเร็งต่อมลูกหมากนะคะ
เพราะว่า ของเราก็จะมีการประเมินประเมินความเสี่ยงก่อนเนาะ
Erawan ผ่าได้นะคะ ค่ะ
ตรวจเลือดตรวจหัวใจประเมินความเสี่ยงว่าอ่ะ
อ่าฮะ อ่า
ทำได้ไหม
อ่า
ควรทำหรือเปล่า
ควรทำหรือเปล่า ถ้าสมมุติมันใหญ่มากแล้วมันแบบแพร่กระจายแล้วผ่าไปก็ตายอยู่ดี อันนี้หมอก็ไม่ผ่านะคะ
อืม
เออ ถ้าอะไรก็ตามที่ทำไปแล้วปลายทางมันเสียชีวิต มันไม่ได้ดีอ่ะ ถ้าทำแล้วมันเพิ่มโอกาสการ การเขาเรียกว่ายืดอายุไขเพิ่มคุณภาพชีวิตเนี่ยเราจะทำ แต่ถ้าอะไรก็ตามที่เราพิจารณาแล้วว่าอุ๊ยทำไปมันก็อยู่ได้แบบไม่เกินเดือนเออสุดท้ายแล้วปลายทางตรงเนี้ยเสียชีวิตอยู่ดีนะคะ
อืม
เราก็จะไม่ได้ดันที่จะต้องไปทำตรงนั้นนะคะ
ใช่บางทีแบบอ่ะให้แค่ลดอักเสบเนี่ยอยู่ได้นานกว่า
อืม อ่า อ่า
อยู่ได้นานกว่าผ่าตัดอีกเราก็ให้แค่นั้น
สุดท้ายแล้ว อืม สุดท้ายแล้วคุณหมอเขาก็ชั่งน้ำหนักระหว่างการที่จะใช้แบบการผ่าตัดกับการรักษาทางเลือกว่าอันไหนที่มันจะทำให้น้องอยู่กับเราได้ไปยาวนานกว่า และมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเนาะผลมัน success ดีกว่า ไม่ได้ว่าไม่ได้บอกว่าการผ่าตัดจะเป็น
อืม
first choice ของทุกๆโรคขึ้นอยู่กับสภาวะโรคและก็ระยะในการที่ตรวจพบ
ใช่
ระยะแรกก็เล็กทุกอย่างง่าย การผ่าตัดจะยังเป็น first choice เสมอ ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าฮะเพราะฉะนั้นตรวจให้เจอไวที่สุดเนาะรู้ตัวให้ไวที่สุดก็จะยิ่งทำให้ผลการรักษาสำเร็จผลได้มากกว่า
อืม
ต้องไหม มีคำถามจากทางบ้านไหมขึ้นไหมทางบ้านมีคำถามไหมแบตหมด แบตหมด
ถ้าทางบ้านมีคำถามก็สามารถถามได้เลยหรือว่าโทรมาได้นะครับ
อ่ะ ใช่ค่ะนะ
ข้อความมาได้เนาะเพราะว่า
อ่ะ inbox มาได้เลย
โอเคถ้าแจ้งว่าเป็นมะเร็งเดี๋ยว
อืม
ทางเคาน์เตอร์เนาะก็จะมีการส่งต่อให้คุณหมอเฉพาะทางอยู่แล้วนะครับเป็นโรคอะไรเราจะพยายามส่งให้เจอกับคุณหมอที่เชี่ยวชาญด้านนั้น
อือหือ อืมโรงพยาบาลของเรามีศูนย์มะเร็งก้าวหน้านะคะเพราะฉะนั้นเนาะถึงแม้ถึงคนในไลฟ์นะจะบ้านอยู่ไกลหรือไหนก็ตามนะคะสามารถ ให้มา consult ปรึกษา inbox มาสอบถามใดๆได้คุณหมอก็จะช่วยนะคะในการไกด์ว่าเอ้ยคุณแม่จะต้องไปทำอะไรยังไงเนาะที่ใกล้ๆบ้านทำอะไรได้บ้างหรือเปล่าเนาะหรือยาตัวไหนกินได้ไม่ได้ยังไงตัวไหนเป็นมะเร็งชนิดหรือแม้กระทั่งแบบไปตรวจและรู้แล้วว่าเป็นมะเร็งชนิดนี้ก็สามารถมาปรึกษาได้นะคะว่าเฮ้ยตัวยาตัวไหนที่มันตอบสนองต่อชนิดนี้มากกว่ายังไง คุณหมอภูมิมีคำตอบให้ทุกคำถามนะคะสามารถ
อืม
inbox เข้ามาหรือโทรมาสอบถามหรือปรึกษาได้ถึงแม้จะไม่มารักษากับเราก็ตามเนาะเราก็จะช่วยทุกท่านนะคะในการแบบ เป็นที่ปรึกษาให้นะคะหรือว่า ใกล้ๆแถบนี้เนาะก็มีความกังวลใจว่าเอ้ยลูกฉันเป็นตรงนี้ตรงนี้ขั้นมาเออมาให้หมอภูตรวจให้ก็ได้เพราะว่ายิ่งตรวจได้เร็วได้แบบถูกต้องแม่นยำเนาะโอกาสในการรักษาแล้วก็เพิ่มคุณภาพชีวิตให้น้องก็จะยิ่งดีขึ้นนะคะ คุณหมออยากมีอะไรฝากถึงทางบ้านเพิ่มเติมไหมคะ
อืมถ้าฝากเนาะ
อ่า
อันดับแรกเลยเจอก้อนอย่าเพิ่งตกใจ
เจอก้อนอย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งกังวลใจ
นะอย่าเพิ่งตกใจ อย่าเพิ่งว่าโห บางเข้าใจนะว่าบางคนก็รักเหมือนลูกเรา
อืม
บางคนนอนร้องไห้แล้วนอนไม่หลับไม่ต้องให้หมอกังวลแทน
อ่าอ่า
เนาะตรวจก่อน บางทีมันไม่ใช่อะไรเลยมันแค่แบบบางทีเป็นแค่หูด
อ่า
เป็นแค่แบบเป็นเป็นแค่ไฝอะ
อ่าอ่า
เนาะ
อ่าอ่า
ที่แล้วที่หมอเจี๊ยบทำอะไรนะ
จี้จี้
หูจี้หูเนาะ
ค่ะ
ก็สุดท้ายเป็นแค่ไฝนะอย่าเพิ่งกังวล
อ่า
อืมคือ เอาให้เรารู้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนนะฮะเราค่อยให้หมอกังวลแทน
อ่า อืม
เนาะ
คุณหมอจะแบกรับความกังวลแทนใจนั้นแทนไว้เองนะคุณแม่ไม่ต้องอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจเวลาที่เราเจอก้อนเนื้อติ่งเนื้อหูดไฝใดๆบนตัวลูกเราเนาะสามารถพามาคุณหมอดูได้นะคะแล้วก็วินิจฉัยได้เนาะอย่าไม่ต้องแบบกังวลใจเครียดนอนไม่หลับเดี๋ยวจะพานป่วยกันทั้งแม่ทั้งลูกเนาะช่วงนี้ยิ่งอากาศเปลี่ยนแปลง
อืม อาจจะเป็นแค่ฝีก็ได้เนาะ
อาจจะเป็นแค่อะไรนะฝี
อะไรเป็นฝีเป็น
หูดเอออะไรกันพวกนี้จี้ออกได้นะคะไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะแต่ว่าถ้าก้อนใหญ่ๆเนี่ยต้องรีบ
อะไรเออ ใช่
อืมอย่าปล่อยให้แล้วด้วยเฉพาะเจอที่แบบเฮ้ยวันนี้อาทิตย์เนี้ยก้อนแบบหนึ่งเซนอยู่เลยพอผ่านมาอีกอาทิตย์ไม่ขึ้นมาแบบโหสามเซนละเนี่ยรีบเลยอันนี้ต้องรีบเลยนะคะรีบมาให้คุณหมอตรวจเลยนะ อือหือ มีคำถามจากทางบ้านไหมส้มฝั่งนู้น พี่ไม่เห็น
มีสอบถามนะคะว่ามะเร็งของน้องหมาสามารถติดต่อคนได้ไหม
ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้อ่ะ
มะเร็งทุกชนิดเนี่ยจริงๆไม่ติดต่อกันนะครับ มะเร็งชนิดเดียวที่ติดต่อกันได้เนี่ยคืออ่าตัว ที วี ที
อ่ะ
เนาะอันเนี้ยติดต่อจากหมาสู่หมาได้
อืม
อ่า จากการสัมผัสโดยตรงด้วยไม่ใช่ว่าเอ้ยหายใจเข้าไปไม่ได้
อืม อ่า
แต่ถามว่าเป็นที่จมูกได้ไหมเป็นได้นะ
อ่าอันนั้นเป็นเชื้อราหรือเปล่าคะ นี่เชื้อราแมวใช่ไหม
นะฮะ ก็คือจะมีแค่ชนิดเดียวเลยที่ติดกันได้แต่นอกนั้นคือเป็นอาการเฉพาะตัวนะครับไม่ต้องกังวล
อ่าฮะ อืม
ถ้าจะกังวลมีแค่อ่ะตัวที่ทำคีโม
อืม
แล้วเราไปโดนฉี่โดนน้ำลายโดนอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็อาจจะให้หลีกเลี่ยงหน่อยนึง
อืม
นะแต่ว่านอกนั้นเนี่ยไม่ได้กังวลอะไร จริงๆปริมาณคีโมที่เราใช้เนี่ยมันก็ไม่ได้สูงขนาดที่เราต้องกังวลขนาดนั้นด้วย
มะเร็งในหมาไม่ติดคนแต่ว่ามะเร็งชนิดหนึ่งที่ติดติดจากสุนัขต่อสุนัขก็คือที
ต่อสุนัข
วี ที หรือมะเร็งอวัยวะสืบพันธุ์เนาะจากการผสมพันธุ์จากการไปแบบ มีมีปฏิสัมพันธ์กัน <laughs> นะคะท่านผู้ชมถ้าจะลดการไปติดปฏิปฏิสัมพันธ์กับตัวอื่นก็ทำหมันเนาะ โอเคงั้นก็คลายกังวลใจได้ไม่ใช่โอ้หมาฉันเป็นมะเร็งอยู่แม่ก็ไม่กล้าจับเลยเดี๋ยวไปจับต้องใส่ถุงมือหรือเปล่าวะเดี๋ยวมันจะโอ้โหติดมือไปโดนมะเร็งแล้วเดี๋ยวมือฉันจะเป็นมะเร็งหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
อืม โอ้แต่ว่าแต่ว่า ไม่ติดคนน่ะ แต่อย่าไปจับแรงนะ เพราะมะเร็งบางชนิด กดแรงปุ๊บ จับแรงปุ๊บ แพร่กระจายเร็วขึ้นอีก
การจับแรง
นะฮะ
การจับแรงสามารถเพิ่มการแพร่กระจายได้
อย่าง
เพราะฉะนั้นเวลาเป็นมะเร็งอย่าไปแบบ
ใช่ครับ ใช่ คือถ้าถ้าเอ้ย เราคำคำดูเราเจอก้อน
อย่าไปบีบเออ
อย่าพยายามไปบีบอ่า
อย่าไปบีบอ่าใช้คำว่าจับแรงอย่าไปบีบ
อย่างอ่า ยกตัวอย่างแล้วกันไอ้อะไรนะ mast cell tumor
เอา mast cell ไม่ได้เลยเนาะ
อ่าก็คือตัวนี้มันจะมีเป็นกระเป๋าอยู่ข้างใน
แตกด้วย
ซึ่งมันจะมีสารอักเสบอยู่ ไปบีบ
mast cell tu
ไปกด
mast cell tumor เนี่ยข้างในมันจะเป็นถุงใช่ไหมคะ เป็นถุงนะถุงแค่ถุงน้ำใส่ถุงสีถุงซีดข้างใน
เป็นถุงน้ำเนาะ
อ่า ถ้าเราไปบีบไปจับมันจะแตก
เออบางคนก็แบบอุ้ยสงสัยจังเลยนี่มันคือก้อนไขมันก้อนหรือเปล่า
เจาะเลยจ้ะ <laughs> บีบ
โอ้โหเอาขยำเต็มที่เลย
อ๋อ ขย้ำขย้ำ อ่า
ไวมาก
มันจะแพร่กระจายอย่างรวดเร็วเลย
มาแบบ อืมเป็นหัวแตงโมมาเลย
อืม เพราะฉะนั้นตุ่มๆก้อนๆอะไรจับแล้วเต่งๆอย่าอย่าเพิ่งไปบีบเนาะ
นะฮะ อืม คำคำได้แต่ว่าอย่ากดอย่าอะไรแรงบางทีหมอยังไม่กล้าทำแรงเลย
อ่า อ่า เพราะฉะนั้นเพราะว่าด้วยความที่เป็น mast cell เนาะเราเราจะยังไม่รู้ต่อเมื่อเราไปตรวจเซลล์ก่อนเราถึงจะรู้เพราะฉะนั้นถ้าเจอหรือว่าหมาที่บ้านเราเป็น
ใช่
งดการไปบีบไปอะไรก่อนอืมเพื่อให้เราได้ผลเซลล์ที่ชี้ชัดเฉพาะก่อนว่ามันเป็นอะไรเนาะแล้วค่อยจะทำอะไรก็ว่าไปเอออีกทีหนึ่งนะคะ โอเค แล้วการฝังเข็มนะคะคุณหมอ ฝังเข็มแผนจีนเนี่ย เมื่อกี้เมื่อกี้เราคุยกันว่ามันแค่ลดการอักเสบเนาะแต่ไม่แต่มันลดแพทย์การแพทย์ด้วยไหม
อืม ถ้าตามคำมันนี่นะ เขาบอกทำได้
เออ
อ่า ถ้าตาม ถ้าตามคำ
หยินหยาง
บอกเล่าของเขาว่าทำได้
ตามคำบอกเล่าของหมอฝังเข็มเขาบอกว่ามันสามารถไปจิ้มจุดกระตุ้นใดๆ something สักอย่างหนึ่งให้มันไม่แพร่กระจายได้
ใช่ครับ อ่า ใช่ ใช่ครับ ซึ่งอันนี้ขอออกตัวว่า
อ่า
หมอไม่ได้เชี่ยวชาญฝังเข็ม
อ่า
เนาะ แต่ว่าอ่ะ ทำได้
อือหือ
นะครับก็คือ ที่หมอเห็นว่าอ่ะทำแล้วมันได้ผลแบบชัดเนี่ยอ่ะเพิ่มความอยากอาหารได้
การฝังเข็มเพิ่มการอยากอาหารได้นะคะ
อ่าเพิ่มอยากอาหารอันเนี้ยได้นะ ซึ่งจริงๆการขาดสารอาหารในน้องหมาน้องแมวที่เป็นมะเร็งเนี่ยเนี่ยสำคัญมาก
อืม
บางทีโอ้โหไม่ยอมกินข้าวเลย ต้องจับบังคับจับป้อนเนี่ย
อือหือ
อันเนี้ยก็ ความสำเร็จการรักษาต่ำลงเยอะ
อืม
คนที่ไม่ยอมกินข้าวเลยตามไม่ยอมเลียเลยโทรมจริงๆ
อ่าก็จะโทรมลงเรื่อย
นะครับ ลดความเจ็บปวดอ่ะอันนี้เห็นผล
ๆอืมอืม
อ่าบางทีก็ ไม่ยอมเดินเลยก็ลุกขึ้นมาฉี่เองได้อะไรได้พลิกตัวได้ นะครับ พวกนี้ก็คือเนี่ยคือจุดที่เราอยากจะได้อ่าแต่ถ้าสมมุติว่าทำเสร็จได้ผลดีกว่านี้
อืม อืม อือหือ
มันก็ดี มันก็ทำได้เหมือนกัน
อือหือ อืม
นะครับซึ่งตัวนี้เราสามารถใช้คู่กันไปได้
อ่า
เราใช้แผนปัจจุบันคู่กับแผนอื่นได้ ไม่ได้มีปัญหาอะไร
อ่า
ไม่ได้ ไม่ได้แบบโอ้ คุณอันเนี้ยคุณห้ามไปทำอย่างอื่นนะ คุณต้องทำอย่างนี้อันนี้เท่านั้นนะ
อ่า
ไม่ใช่อย่างนั้น
เพราะฉะนั้นเนาะการรักษามะเร็งในปัจจุบันในประเทศไทยของเราเนาะมันก็จะมีการ แพทย์เขาเรียกว่าอะไรนะแผนปัจจุบันทาง medicine เนาะควบคู่กับการแพทย์ทางเลือกก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรฝังเข็มแผนจีนนะสามารถทำร่วมกันไปได้เนาะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่งมะเร็งเนื้องอกระยะของมะเร็งด้วยนะคะใครอยากรู้เรื่องการฝังเข็มนะ
อืม
inbox มาได้เลยนะคะเดี๋ยว อี พี ต่อไปนะเดี๋ยวหมอพาหมอผู้เชี่ยวชาญในการฝังเข็มมาตอบคำถามเลยเนาะฝังเข็มช่วยอะไรได้บ้างช่วยได้จริงหรือเปล่าเนาะก็ อี พี ต่อไปนะใครอยากรู้นะ inbox มาเลยนะอยากให้หมอพาใครมานะ
อีพีหน้ามาแน่นอน
<laughs> แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะมีคำถามอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะจากทางบ้านโอเคอ๋อโอเคค่ะโหผ่านไปอย่างรวดเร็วเลยเนาะหนึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่หมดเลยนะยังตอบ inbox ไม่หมดเลยอ่ะแบตหมดซะก่อนนะโอเคค่ะทางบ้านเนาะถ้าใครมีคำถามอะไรยังข้องใจหรือยังถามไม่หมดหรือหมอยังตอบไม่หมดนะ inbox มาไว้ได้เลยเดี๋ยวหมอภูจะไล่ตอบไปทีละคนนะคะหรือถ้าใครยังไม่มีคำถามหรือมีปัญหาอะไรที่บ้านเนาะอยากให้หมอภูช่วยในการแบบวางแผนการรักษาให้อยากปรึกษาหมอภูก็สามารถ inbox หรือโทรมาสอบถามได้นะคะที่ศูนย์มะเร็งก้าวหน้าของโรงพยาบาลสัตว์ Erawan ได้เลยนะคะโอเคค่ะงั้น อี พี นี้หมอก็กับหมอภูก็ขอตัวก่อนนะคะแล้วเจอกันสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ